ปริศนาม่านดงดำ ตอนที่ 14 บทประพันธ์ของท่านอาจารย์สิงขร วงค์จิตติมา เสียงไม้หน้าสามจากคนสองคน กระทบเข้าส่วนบนของร่างสามร่างที่ทะลึ่งพรวดขึ้นมา ล่วงลงไปกองข้างห้างนาที่ฝาโล่งทั้งสี่ด้าน พวกมันไม่ทันได้ร้องสะแอะเดียวดิ้นปัดปัดกันไปเทียวแถวเฮ้ย แล้ว กลับได้ยินเสียงคุ้นหูตกอุ้มร่างที่นอนขาวโพลนตกตะลึงอยู่ในความมืด แล้วพาวิ่งเร็วออกจากห้างนาแห่งนั้น โดยยังมีอีกร่างวิ่งกุยทางไปก่อน ครู่ต่อมาทั้งหมดเข้ามาถึงบ้านหลังนั้น น้ำปูจัดแจงเปิดประตูเข้าไปอย่างรวดเร็ว ภักดีวางร่างที่เปียกปอนโป๊ท่อนล่างลงที่เก้าอี้ยาว หญิงสาวสั่นพับๆหน้าซีดขาวราวกระดาษ ถึงกระนั้นก็พยายามดึงผ้าซิ่นลงมาอย่างยากเย็น เพราะเปียกน้ำหล่อนจ้องหน้าเขาแต่ยังพูดอะไรไม่ออกเนื่องจากตกใจสุดขีดนั่นเอง น้ำปูไปเอาผ้าเช็ดตัวมาเร็ว เดี๋ยวเดียวเท่านั้นทั้งผ้าเช็ดตัวและผ้าขาวม้า ก็มาอยู่ในมือของเขา เขาขยับเข้าไปเช็ดตัวหญิงสาวและผ้าเช็ดตัวเช็ดที่ใบหน้า และผมที่เปียกปอนหล่อนไม่ได้ขัดขืนเลย น้ำปูเอาเตารีดในตู้นั้นออกมาแล้วเสียบปลั๊กเลยเร็ว จงรัก ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ปลอดภัยสำหรับคุณนะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ตอนนี้ขิงต้องถอดชุดออกก่อน ผมจะให้น้ำปูมันรีดอุ๊ยไม่เอานะ หล่อน เสียงสั่นสะท้านนี่ขิงคุณฟังผมก่อนตอนนี้ทุกคนรวมทั้งคู่หมั้นของคุณน่ะ กำลังเริ่มค้นหาตัวคุณแล้ว ผมจะต้องพาคุณไปส่งจะไปทั้งชุดที่เปียกๆและมีโคลนเต็มแบบนี้ไปได้ แล้วฉันจะถอดได้ยังไงล่ะ แล้วคุณไว้ใจผมไหมล่ะ พยักหน้าน้อยๆงั้นผมจะหันหลังให้แล้วรีบถอดชุดให้ไวนุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วก็ผ้าขาวม้านั่น คุณรู้ได้ยังไงว่าไอ้วินมันหลอกฉันไปนะหล่อนถามเสียงแคดแค้น ก็ผมนั่งดื่มเหล้าอยู่กับน้ำปูที่ร้านหลังวัดน่ะ เห็นมันพาขิงไปทางนั้น ผมก็เลยสงสัย ก็เลยแอบตามไปเพราะว่าแถวๆนั้นน่ะมันไม่มีบ้านคนเป็นทุ่งนาซะส่วนใหญ่ อีกอย่างผมสงสัยที่สุด วินน่ะ มันทำไมถึงได้ทำดีกับขิงแล้วเดินตามไปด้วยกัน ทั้งที่มันเคยบอกว่ามันอาฆาตมาตร้าย อินตากับทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของขิงเนี่ย แล้วถอดชุดช่างฟ้อนเสร็จพอดี เขามองชุดที่กองอยู่ ถอดชั้นในด้วยชื่อขิงเดี๋ยวไม่แห้งมันจะเปียกซึมออกมา ไม่มีนะ บอกพร้อมมาก้มหน้างุนแก้มแดงเป็นริ้วๆเออจริงสิเขานึกขึ้นได้ก็ชนายทั้งสองถูกพวกนั้นลูดออกไปหมดแล้ว จากนั้นชายหนุ่มก็คว้าชุดช่างฟ้อนก้าวยาวๆเข้าไปในห้องน้ำ จัดการซักเป็นการด่วน แล้วบิดให้แห้งเดินมาส่งให้คนที่ติดเตารีดรออยู่แล้ว รีดให้แห้งนะน้ำปูครับพี่ เขาเดินมาที่หญิงสาวซึ่งแงนมองบ้านอย่างสงสัยแล้วหล่อนติดตรงที่ผ้าเช็ดตัว ไม่งั้นคงลุกเดินไปดูรูปหลายรูปที่อยู่บนโต๊ะเขียนหนังสือที่อยู่ไกลๆ ก็คล้ายเขาคนนั้น ขิง ไปแต่งหน้าแต่งผมสักหน่อยสิ ผมยุ่งเหยิงมากเลยนะแล้วที่ไหนล่ะ ในห้องนั้นไง นี่บ้านใครนะ บ้านพักของผมเองล่ะผมรับรองความปลอดภัย แล้วพี่น้ำพึ่งอยู่ที่ไหนล่ะ หล่อนถามทันทีพร้อมทั้งลุกพรวดพราดขึ้น เผยเห็นช่วงขานวลผ่อง ซึ่งผ้าเช็ดตัวคลุมไม่ถึงช่วงไหล่ขาวเกลี้ยงเกลาตัดกับสีสุกหลังของสร้อยคอทองคำที่ห้อยล็อกเก็ตฝังเพชร ไม่มีน้ำพึ่งที่นี่หรอก หล่อนชี้หน้าเขาอย่างลืมตัวแผดเสียงกล้องบอกมา ก่อนพี่น้ำพึ่งไปที่ไหนทำไมถึงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ นี่ขิงฟังผมพูดบ้างสิ พูดมานานแล้วนะ แล้วก็ทำกับผมมามากแล้วด้วย คนอย่างแกนะ มีอะไรจะพูดหล่อนเว้นวรรคคำว่าแกและไม่มีคุณ มีสิก็ผมไม่ใช่จงรักไง ว่าอะไรนะ ผมไม่ใช่จงรักผมชื่อภักดีพนาราย เขาเดินไปตู้ดึงลิ้นชักตู้ออกมาหยิบเอกสารแผ่นหนึ่งเดินมายื่นส่งให้หล่อน นี่คือที่เป็นบ้านของผมที่นี่ ไม่ใช่เฉพาะนวลปรางเท่านั้นที่งุนงง น้ำปูซึ่งรีดผ้าอยู่ก็งงงวยด้วย นี่มันชื่อแล้วก็นามสกุลของน้ำปูนี่ ใช่แล้วมันเป็นชื่อของผมและนามสกุลผมด้วย นี่คุณเป็นใครนะ หล่อนหลุดปากออกมาโดยอัตโนมัติไม่รู้เอ๊ะจะไม่รู้ได้ไง ก็ผมไม่รู้จะให้ผมรู้ได้ยังไงล่ะ ฉันไม่เชื่อนี่จงรักคุณอย่ามาเล่นละครอะไรต่อไปเลยนะ แต่ก็เอาเถอะ ไหนๆคุณกับพี่น้ำพึ่งน่ะก็ได้ชื่อเป็นของกันและกันแล้ว นี่ก็เท่ากับว่าเป็นพี่เขยของฉัน แถมยังช่วยฉันไว้ด้วยอีก บุญคุณท่วมหัวฉันรับปากรักกันว่าจะพูดกับพ่อให้ท่านอภัยกับคุณ ส่วนแม่ไม่มีปัญหาหรอกหล่อน พยายามเกลี้ยกล่อมนี่ขิง คุณไม่เชื่อที่ผมพูดจริงๆแล้ว แล้วใครมันจะเชื่อลงล่ะฉันพูดกันแล้วกันนะ เออขิง น้ำปูตะโกนมา ข้าก็งงเหมือนกันนะเรื่องนี้ ไม่ต้องงงเลยนะ รีบๆเข้า น้ำปู หล่อนหามาทางเข้าอีก อ่ะต่อไปเนี้ยฉันจะเรียกพี่ขอเพียงพาพี่น้ำพึ่งมาให้ฉันเห็นหน้าฉันคิดถึงพึ่งจะแย่อยู่แล้ว ภักดีเกาศีรษะแกกๆหน้ายุ่งหนักเหลือบดูนาฬิกาแขวนเวลาก็ล่วงเลยไปมากจึงคว้าใบทะเบียนบ้านนำเอาเก็บไว้ที่เดิมแล้วเดินเข้ามาหาหล่อน เอาละ จะเอาไงก็ค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกันนะ ตอนนี้เวลาไม่คอยท่าแล้ว คุณเข้าไปแต่งตัวเถอะ ที่ไหนล่ะเขาจำต้องจูงมือหล่อนไปอย่างลืมตัวเพื่อเข้าไปในห้องนั้นอุ๊ย ปล่อยเถอะ ฉันเดินเองได้ เขาไม่ยอมขอโทษและพาหล่อนไปห้องนอนส่วนตัวของเขา ในนั้นมีโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าที่ลุงซื้อให้เมื่อเขาแตกพานหนุ่มใหม่ๆรู้จักการแต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นมา นี่ห้องใครนะ ห้องผมครับหญิงสาวเดินไปโต๊ะเครื่องแป้งต้องตกใจที่เห็นรูปร่างตัวเองกระจกเช่นนั้น เอาที่เป่าผมไหมครับได้ก็ดีนะอีกพี่จงรักมีเหรอเขาชะงักกึกกระสรรพนามที่หล่อนยัดเยียดให้มีครับ ของเพื่อนน้ำพิงใช่ไหม ไม่อะของคนอื่นหล่อนเลี้ยวมาข้างหลังก็ไม่พบเขาอีกแล้ว เดี๋ยวเท่านั้นเขาก็ยื่นส่งที่เป่าผมให้หล่อน เอาที่ไหนมา ยืมคนข้างบ้านเนี่ย ดวงตากลมโตสวยมองค้อนนิดนึงทำเอาชายหนุ่มว่าวิวจากนั้นหญิงสาว ก็จัดการเป่าผมที่เปียกให้เข้ารูปทรงอย่างทุลักทุเลเนื่องจากไม่เคยทำผมเองเลยสักครั้ง แต่ปล่อยผมให้ยาวสลวยตามธรรมชาติ เขายืนมองอยู่นานจึงเข้ามาจัดการเป่าผมให้โดยไม่ขออนุญาตหญิงสาวไม่พูดอะไร คงปล่อยเขาจัดการซึ่งเขาก็ทำได้ดีซะด้วย ใกล้เคียงกับทรงเก่าเข้าชุดช่างฟ้อนหญิงสาวเหลียวไปมาในกระจก บังเอิญปุ่มผ้าเช็ดตัวที่ผูกเอวเอาไว้ ผ้าจึงหลุดลุ่ยลงไปทันทีอุ๊ย หล่อนพยายามที่จะจับชายผ้าเช็ดตัวกระช้าไปนิดหนึ่งเหลือนล่างอาร่าอารามงามหาทิฏฐิไม่ได้จึงปรากฏต่อสายตาชายหนุ่ม ถึงแม้เขาอยู่ด้านหลังแต่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าจะเห็นเลือมร่างนั้นชัดเจน แม้จะเพียงเดี๋ยวเดียวก็ตามเลือดในกายเขาสูบฉีดแปรงจัดเขาวางที่เป่าผมและปิดสวิตช์แล้วสอดสองมือเข้าไปที่ใต้รักแร้หญิงสาวอย่างรวดเร็ว พยุงให้ลุกขึ้นพร้อมทั้งใช้เท้าเขี่ยเก้าอี้ออกไปอุ๊ยอะไรนะ รู้ตัวอีกทีร่างของหล่อนก็หมุนสู่อ้อมกอดของเขาริมฝีปากบางๆสวยก็ถูก จูบประทับอย่างดูดดื่มซะแล้ว หล่อนดิ้นพลางผลักไสรุนแรง แต่เป็นเพียงแต่ตอนแรกเท่านั้น จากนั้นก็กลับนิ่งสงบสั่นสะท้านเธอยกมือขึ้นกอดคอเขาหลับตาพริ้ม เชื้อไฟเก่าที่ศาลาริมน้ำในคืนนั้นปะทุขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ก็จำต้องถอนฝีปากออกจากกัน ไม่งั้นขาดใจตายทั้งคู่แน่ หล่อนหน้าแดงจัดซบหน้าลงกับแผ่นอกกว้างเขากอดกระชับร่างงามนั้นไว้ ผางรูปไล้แผ่นหลังเปลือยอย่างเกิดอารมณ์แต่ก็ต้องตกใจ สัมผัสได้ว่าน้ำอุ่นๆเริ่มเปียกชุ่มที่หน้าอก เขาค่อยๆผลักร่างนั้นออกห่างนิดนึง ขิงร้องไห้ทำไมนะ หล่อนยิ่งสะอื้นหนักเข้าไปอีกจนต้องกอดกระชับไว้ดังเดิมจนกระทั่งหล่อนหยุดร้องเขาจึงค่อยๆจับที่ใบหน้าเจิ่งนองด้วยน้ำตานั้นออกห่าง ร้องไห้ทำไมไหนบอกผมสิ จงรัก เราคงไปได้แค่นี้นะ คืออะไรบอกผมหน่อยสิ บอกสิว่าพอรักผมไหม ถึงขั้นนี้แล้วยังต้องให้ดิฉันบอกอะไรอีกเหรอ ยามนั้นหัวใจของชายหนุ่มพองโตกระซิบบอกที่หูขาวผ่อง ผมรักคุณที่สุดเลยรู้ไว้ด้วย แต่ว่าคุณพี่เขยของฉันนะ และเรื่องมันยังคาราคาซังอยู่ เป็นอะไรไม่สำคัญหรอก ขอเพียงแค่เรารักกันเท่านั้น ไม่ ฉันอายชาวบ้านที่ต้องแย่งของพี่สาวนะ ผมบอกคุณไปแล้วว่าผมไม่ใช่จงรัก คุณก็ไม่เชื่อ หล่อนไม่ยอมฟัง คันคุณก็ยังมีหมอกรองทองอีกคนด้วยล่ะ ผมไม่มีอะไรกับหมอ ส่วนหมอมีอะไรกับผม ผมห้ามไม่ได้ ฉันเองก็มั่นแล้วล่ะ แล้วเราคงพบกันในสนามนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ทำไมล่ะ เขาหลุดปากถามโดยอัตโนมัติ เขาบอกว่าทุกอย่างมันขวางกั้นเอาไว้หมดนะสิ นะจงรัก เราพบกันแบบนี้ ขอเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ และเราจะไม่ทำอะไรผิดศีลธรรมกันอีก เขาถอนหายใจหนักหน่วง เพราะไม่รู้จะพูดยังไงกับหล่อน เนื่องจากพูดจนปากจะฉีกถึงรูหูหล่อนก็ไม่ยอมเชื่อ ครับ และปากจิ้มลิ้มก็ถูกบดขยี้อีกครั้งอย่างหนักหน่วงกว่าเดิม จนปุ่มผ้าเช็ดตัวหลุดลุ่ยอีกครั้ง คราวนี้หล่อนไม่มีท่าทีจะเก็บมันขึ้นมา มันกองอยู่กับแทบเท้า เขากอดกระชับร่างเปลือยเปล่านั้นนานเท่านาน แล้วพยายามที่จะก้มลงจูบที่จุดอื่นแต่ก็ต้องสะดุ้ง เสียงนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน5 นาที ต่อมา ภักดีพนาราย จูงมือนวลปรางมาถึงวัดและปล่อยมือไม่จะเข้าสู่ประตูวัด โดยมีน้ำปูเดินตามหลังมาด้วยสีหน้าร้องไห้ก็ไม่ใช่หัวเราะก็ไม่เชิง เมื่อทั้งสามก้าวไปในวัดก็เห็นผู้คนบางตาลงไปมากนั่นไงขิงอยู่นั่น พ่อเลี้ยงบุญเทิงซึ่งหันลีนขวางอยู่กลางลานวัดหันขวับมาทางนี้ลูกน้องชี้มือไม่เห็นว่าคู่หมั้นของเขามากับใครเท่านั้นก็ถึงกับกะเข้าไปหาพร้อมดึงจุด357ออกมาจากเอว จี้เขาที่หน้าอกของเขาภักดี มึงทำระยำตำบอลกับน้องขิงมึงพาไปไหนมานี่เหรอ ยำมาเลยนะลูกน้องของบุญถึง 5-6 คนที่มาโดยที่เราสึกเข้าหาภักดีกับน้ำปูทันที มันคนหนึ่งตะโกนขึ้นไม่ต้องถามมาหรอกพ่อเลี้ยง เห็นได้ชัดแบบนี้ซัดมาเลยดีกว่า เจ้าคนหน้าไม่ว่าเปล่ายิงหมัดเข้าใส่ใบหน้าภักดีทันที ถึงแม้ชายหนุ่มระวังตัวอยู่ก่อนแล้วก็ยังโดนหมัดขี้เหล้าเข้าไปจนได้ ฉับพลันทันใด ภักดีก็กระทุ้งเข่ารับโดยอัตโนมัติเสียงดังหนักๆจนเจ้าคนนั้นตัวงอล้มฟุบลงไปทันที บุญเทิง ซึ่งชักปืนออกมาแล้วตวัดปากกระบอกปืนเข้าใส่ภักดีแล้วเหนี่ยวไก นวลปางปัดปากกระบอกปืน จากมือของบุญเทิงสุดแรงจนกระสุนนั้นโดดขึ้นฟ้า แทนที่จะทะลุทะลวงเข้าหน้าอกของภักดีเฮ้ยเอามัน ลูกสมุนของบุญเทิงเมาได้ระดับกระโจนเข้าหาภักดีอย่างขาดสติแต่ต้องอารมณ์ความประมัดขวาอันหนักหน่วงของเขาที่กระแทกเข้าที่กระโดงคาง น้ำปูเจอเข้าสองคนลุมซึ่งเจ้าหนุ่มผิวหมึกล้มเจ้าอีกคนหนึ่งเข้าไปด้วยหมัดเหมือนกัน แต่คนกลับส่งน้ำปูลงไปก้นจะเบ้าด้วยเตะอันหนักหน่วงจะเข้าไปกระทืบซ้ำ เฮ้ย พวกมึงเพื่อนเราโดนพวกไหนลุมอยู่นั่นนะวะไปช่วยมันเร็วเว้ยเสียงตะโกนจากกลุ่มหนุ่มบ้านนั้นดังขึ้นเท่านั้นเองบรรดาเพื่อนฝูงของภักดีก็ด่าหน้ากระดานเข้าหาเข้ามาช่วย เสียงวิดว้ายผสมด้วยเสียงโผล่ผละ มีทั้งเนื้อกระทบใบหน้าของทั้งสามไม้สางตามร้านหลวงที่ทำเป็นรั้วมีคนอุตส่าห์ ดึงกระชากเข้ามาเป็นอาวุธทุบคนทีคนนี้ทีเท่านั้นเอง พ่อเลี้ยงบุญเทิงกับลูกสมุน8 คนก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ตรงนั้น หยุดกูบอกให้มึงหยุดภักดีห้ามเฉิงหลงเข้าขวางคนน้นคนนี้วุ่นวายไปหมดปรางตามหลังเข้าไป นี่มึงห้ามกูทำไมวะไอ้ห่าเอ้ยมันยิงมึงไม่ใช่เหรอวะ มันไม่ได้ยิงกูเขาไปเสียงดังนี่มันคนบ้านไหนวะลากคอไปซ้อมนอกวัดดีไหมไอ้ห่าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูบอกว่าหยุดพวกมึงหัวแตกไงวะ เฮ้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจพวกมึงเลย มึงโดนเขากระทืบซ้ำอย่างนี้มึงยังมาห้ามอีกหรือวะ ทุกคนหยุดทุกคนหยุดนี่ตำรวจอย่าขยับตำรวจในเครื่องแบบ ไม่ต่ำกว่า 7-8 คนใช้ไฟฉายส่องหน้ากลุ่มคนเหล่านั้น ซึ่งส่วนมากเป็นพวกบุญเทิงซะหมด เพราะกลุ่มหนุ่มของวัดตำรวจรู้จักหมดแถมยังใส่ปลอกแขนสีแดงตำรวจไม่จับอยู่แล้วเนื่องจากเชื่อว่าเข้ามาห้ามปราม นี่พวกแกอยู่บ้านไหน อำเภอฮอดครับ ลูกน้องบุญเทิงตอบทำไมอดเก่ง มาอดเบ่งที่นี่ล่ะจับส่งโรงพักให้หมด บ้านเราใครโดนวะแล้วเมื่อกี้ใครยิงปืนเนี่ย ตำรวจอีกนายหนึ่งถามขึ้นผมไม่รู้จักครับมันวิ่งไปทางหลังวัดแล้ว ภักดีรีบบอก ลุงจ่า มันนั่นแหละโดนยิงนะแล้วก็โดนลุมด้วยพอผมมาช่วยไม่งั้นตายไปแล้ว เพื่อนของภักดีบอกเสียงดังเฮ้ยอย่างนั้นพยายามฆ่าสิวะเอ่ยขึ้นไม่มีใครคนไหนยิงผมหรอกครับเขาก็อยากไปหาดาบแมน ซึ่งอยู่บ้านติดๆกับเขาลุงแมนครับไม่มีใครยิงผมเท่านั้นแหละ อย่าไปเชื่อไอ้ชายมันเลยครับไอ้พวกนี้เพื่อนฝูงกันทั้งนั้นพอดีมันเมามากไปหน่อยละครับก็เลยชกต่อยพอเดียวกันเถียงกันเรื่องจะกลับบ้านนะครับ ผมก็เลยเข้ามาห้ามไอ้ชายมันนึกว่าพวกผมถูกลุมความจริงไม่ใช่หรอกครับดาบแมนเกิดอาการงง ตำรวจลูกน้องก็ชะงักไป เพราะฝ่ายนายชายและเพื่อนของภักดีต่างก็เกาหัวกันหยิกๆเนื่องจากไม่เข้าใจว่าภักดีเล่นละครบทไหนกันแน่ เอาละขอถามก่อนดาบแมนกราดไฟฉายไปที่หน้าลูกน้องของบุญเทิงและตัวบุญเทิงแล้วพวกเองเนี่ย มาทำไมไกลถึงอำเภอฮอดแล้วทำไมมันดื่มเหล้าเมามาขนาดนี้วะ บุญเทิงซึ่งหายเมาปิดทิ้งค่อยสบายใจขึ้นหน่อยบอกเสียงกระวาน ผมลูกน้องหนักจริงๆล่ะครับ ขอรับรองว่าจะไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับใครอีกแล้วขอเลี้ยงข้าวต้มนายดาบด้วยนะครับในฐานะที่ผมมาไกลแล้วทำให้ดาบเสียเวลา ดาบนั้นมองหน้าบุญเทิงหัวจรดเท้า นี่แสดงว่าขโมยเงินพ่อแม่มาเที่ยวเลยนะเปล่าหรอกครับ พอผมไม่มาจริงนะครับไม่พูดเปล่าบุญเทิงควักแบงค์500ออกมาปึกหนึ่ง ทางกระเป๋าขวาและควักจากข้างซ้ายอีกปึกหนึ่งเดือนปรางซึ่งอยู่หลังภักดีก็รีบเข้าไปหาคู่มั่นพี่บุญเทิงเก็บซะ อย่าออกมาเดี๋ยวลุงจ่าเขาเข้าใจจะผิด แล้วไม่หนูเป็นอะไรกับไอ้คนนี้เป็นคู่มั่นค่ะอ๋อแล้วมันชื่ออะไร คู่มั่นของหนูชื่อบุญเทิงค่ะ มันกลับซะอย่าให้มีเรื่องอีกเก็บเงินเก็บทองไว้ให้ดีรู้ไม่กินหรอก ข้าวต้มเดี๋ยวทั้งวัดเขาก็จะเลี้ยงอยู่แล้ว ตำรวจลูกน้องดาบแม้นตาโตกันหลายคนเพราะเงินสองกระเป๋าที่บุญเทิงควักออกมาปึกและไม่ต่ำกว่า20,000เขาสงสัยว่า ปล้นใครเข้ามาแน่นอน ตำรวจกลับไปแล้วบุญเทิงลูกน้องก็จะกลับเช่นกันแต่เด่นเฉียดเข้ามากินเหล้าคลักคลุ้ง แล้วพบกันนะฮอดเอาไว้ไอ้จงรักนั้น สร้างความไม่แน่ใจว่ามันเป็น คำพูดที่ดีหรือร้ายหรือมุ่งหมายในทางใดกันแน่ ภักดีมองตามนวลปรางด้วยความอาลัย ถอนหายใจออกมายาวเหยียด ส่วนหญิงสาวนั้นก็หันมามองเขาเช่นกันด้วยสายตาละห้อย เลี้ยงหมูให้เจ๊กแท้ๆ ภักดีหันขวับมาทันทีหมายความว่าไงวะ น้ำปู ก็หมายความว่าอย่างนี้แหละ น้ำปูบุยใบไปทางหญิงสาวที่เดินเนียงคู่ไปกับคู่มั่น ภักดีไม่ว่าอะไรแอบถอนใจเฮ้ยอย่าพูดมากเลยวะกลับบ้านเถอะ ทั้งสองหันหลังจะกลับแต่ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อเสียงแหลมเล็กร้องทักขึ้น ภักดี กรองทอง หล่อน วิ่งเข้ามาหาเขาด้วยความดีใจ น้ำปูเอียงหน้าเข้ามา พี่นี่แหละของจริง รับรองไม่เลี้ยงหมูให้เจ๊กเด็ดขาด แต่เป็นหมูในโอยนี่คุณหายไปไหนมา ฉันถามเพื่อนๆแล้วรู้ว่าคุณมางานเนี้ย เดินหาตั้งนานเพิ่งจะมาพบตอนนี้แหละ พอดีจะกลับบ้านเห็นคนวิ่งกันสับสน แล้วก็บอกว่ามีการชกต่อยกัน ฉันมาดูแล้วก็เป็นคุณดอลลี่วิ่งมาหานี่แหละ นี่คุณเป็นไงบ้างล่ะ ปลอดภัยแล้วครับ และพวกไหนนะ ก็พ่อเลี้ยงบุญเทิงนะครับ คนที่จะแต่งงานกับเข็งนั่นเหรอใช่ครับ เขาตอบเสียงต่ำพอคล้ายกันมีเข็มเป็นสิบสิบเล่มทิ่มแทงที่ใจ แล้วนี่คุณ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็วันนี้แหละ ฉันน่ะ ตั้งใจจะไปชวนคุณเหมือนกัน เห็นชาวบ้านบอกว่าคุณกับน้ำปูมาก่อนฉันก็เลยตามมา งั้นผมว่าเราไปนั่งกินอะไรที่ร้านโน้นดีกว่า แล้วคุยกันดีไหมก็ดีค่ะแต่ว่าฉันเรียบร้อยมาแล้วนะไม่ได้รู้สึกหิวอะไรหรอก ผมก็ไม่หิวหรอกครับ งั้นผมจะเดินไปส่งที่บ้านนะ ไม่น่ะฉันขี้เกียจเข้าบ้าน อยากคุยกับคุณมากกว่า แล้วถ้าไปที่บ้านผมคุณจะรังเกียจไหมหล่อนสายหน้าและเสมองไปทางอื่นอย่างเอียงอายงั้นก็ไปเลยครับ พี่จงกลเสียงแหลมสดใสดังขึ้นจากเบื้องหลังของคนทั้งสาม พี่กุล น้ำปูหลุดปากออกมาอย่างดีใจเดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่งคล้ายรอต้อนรับเจ้าสาวในอนาคต ทว่าสาวน้อยในชุดช่างฟ้อนกลับเดินผ่านเลย พี่จงกลต่อยกับพี่บุญเทิงงั้นเหรอ เจ็บที่ไหนบ้างล่ะไม่ล่ะ แล้วพี่กุลอยู่ไหนล่ะ ตอนที่เสียงปืนมันดังเมื่อกี้ก็เราอยู่ที่รถล่ะ พอขึงไปถึงพี่กุลถึงทราบเรื่องก็เลยมาที่นี่จ้ะ ไม่มีอะไรแล้วจ้ะพี่กุลกลับไปเถอะพี่จะกลับเหมือนกัน น้าจะกลับไปที่ไหนเหรอจ๊ะ บ้านพี่เนี่ยอยู่ตรงหน้าวัดนี่เอง เขาลืมตัวบอกไปตามตรงงั้นพี่กุลไปด้วยนะเอาแล้วไปกอบฮอดหรอกเหรอ ฝากเพื่อนไปบอกพ่อกับแม่แล้วล่ะ แล้วพี่บินก็อยู่ที่นี่กับญาติของพี่กุลที่นี่ก็มี ภักดีนึกขึ้นมาได้จึงหันไปทางน้ำปู ซึ่งมันพยักหน้าให้นิดหนึ่ง งั้นกลับไปกันเลยไปทั้งหมดได้แหละ พี่กุลหิวไหมล่ะไม่ละจ้ะ ทางวัดเขาเลี้ยงจนอิ่มแล้วล่ะ ทั้งสี่ซึ่งครบสองคู่พอดีพอดีต่างก็เดินออกจากวัดกลายเป็นว่ากรองทองและพิกุลเดินขนาบซ้ายขวาภักดีอยู่ตรงกลาง น้ำปูลังท้ายแทนที่จะเป็นคู่ใครคู่มัน ภักดียังไม่หนักใจอะไรเพราะคิดว่าพิกุลอาจจะยังอายอยู่ พอถึงบ้านค่อยคู่ใครคู่มันเขาจึงไม่ได้พิกุลให้ไปเดินคู่กับน้ำปู เมื่อถึงบ้านทั้งสี่ก็นั่งพักผ่อนกันในชุดรับแขกหวาย ซึ่งบุด้วยผ้ายัดนุ่มนิ่ม ภักดีกับกรองทองนั่งเคียงข้างกัน พี่กุลนั่งข้างซ้าย เราจะกลับเมื่อไหร่คะพี่กุลยื่นหน้าไปถาม ก็คงพรุ่งนี้เดี๋ยวมะรืนนะจ๊ะ ดูเหตุการณ์ก่อน แล้วพี่กุลล่ะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ บ้านญาติอยู่ไหนเหรอ อยู่ที่บ้านขี้เหล็กนี่จ๊ะเลยไปอีกประมาณ10 กิโลโหไกลมากเลยนะนี่เราจะกลับไงเนี่ย คงไม่ได้จ้ะก็จะอยู่กับบ้านพี่เจ้ากลที่นี่ ตอนที่อยู่ที่บ้านฮอดก็อยู่ด้วยกันทั้งวัน พี่คุณน่ะทำงานที่บ้านของพี่ทั้งสองนั่นนะจ๊ะ อ๋อ กรองทอง เริ่มเข้าใจพี่กุลในทางที่ดีขึ้น แต่ภักดีกำลังรู้สึกอึดอัดนิดนึง ถ้าเขาพยายามผลักให้พี่กุลไปจูจีกับน้ำปู ไวเท่าไหร่เขาก็หายอึดอัดเมื่อนั้น ถ้าเขามีโอกาสได้พูดคุยกับหมอกรองทองบ้าง กลที่บ้านใครนะจ๊ะหลังออกใหญ่โตอ๋อบ้านพี่เองน่ะเช่าเขาเหรอจ๊ะชายหนุ่มสะอึกนิดนึงแต่รีบบอกออกไปใช่ น่าอยู่จังเลยนะสะอาดสะอ้านแล้วพี่น้ำผึ้งล่ะจ๊ะ ไม่อยู่เหรอคะ ไม่อยู่ก็ดีนะ นี่พี่กุลถ้าง่วงไปนอนได้นะห้องถัดไปนี่แหละ น้ำปูพาพี่กุลไปสิ เขาพยายามให้เจ้าหนุ่มผิวหมึกมีเวลาพูดคุยกับพี่กุลกุลเดี๋ยวพี่ไปส่ง น้ำปูลุกขึ้นทันที แต่หญิงสาวที่มันนงรักกลับบอก ถ้าพี่น้ำปูง่วงก็ไปนอนก่อนเถอะ พี่กุลจะอยู่ที่นี่เพราะว่ายังไม่ง่วงนะ แต่ว่าดึกแล้วนะมันชวนอีกหญิงสาวไม่ยอมขยับเลยต้องนั่งลงที่เดิม ภักดีหันมาขยิบตาให้น้ำปู และน้ำปูก็ใช่ว่าจะไม่รู้ความหมาย จึงพยายามจะแยกคู่พ่อมากันครบคู่ดีแล้วแต่หญิงสาวไม่ยอมขยับเขยื้อนไปไหนเช่นเคย ยังคงนั่งชิดด้านซ้ายภักดีอยู่นั่นเอง ชายหนุ่มตาเหลือกลานไม่รู้จะทำยังไงเหลือบมองไปทางน้ำปูมันก็หมดปัญญาเหมือนกัน ในที่สุด ก็ใช้แผนขั้นสุดท้าย เดี๋ยวคุณกรองทองนั่งรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวพี่พาเขาไปห้องนอนนะลุกเถอะนี่มันดึกแล้วจ้ะ หล่อนยอมลุกตามโดยดี โดยแอบขยิบตาให้น้ำปู ซึ่งเจ้าดำก็เดินตามอย่างรู้เท่าทัน เขาเปิดประตูแล้วเปิดไฟสว่างจ้า เตียงเซี่ยงไฮ้อย่างดีที่นอนขาวสะอาด เขาจูงมือหล่อนมานั่งที่ขอบเตียงชี้ให้น้ำปูนนั่งลงที่เก้าอี้ในห้องนี้ ถ้ายังไม่ง่วงก็คุยน้ำปูนไปก่อนนะไม่มีอะไรจะคุยกับพี่น้ำปูดิจ๊ะ อยู่บ้านก็คุยกันทั้งวันนะ เขาไม่ฟังเสียงเดินออกจากห้องทันทีแล้วย่อตัวลงนั่งข้างๆกรองทอง แต่ต้องสะดุ้งเพราะก้นของเขาแตะเบาะก้นของพี่กุลก็แตะเบาะเช่นกันอ้าวเดี๋ยวไม่ง่วงนี่จ๊ะ โถ่เอ้ยกูจะบ้าตายไอ้น้ำปูทำไมไม่ฉุดไว้วะ ไปหอยทากแบบนี้เมื่อไหร่จะได้แอมสักทีวะ ส่วนเจ้าน้ำปูเองก็ไม่กล้าออกจากห้องมันคงไม่เหี่ยใจเลยนอนหลับสบายไปเลยงั้นภักดีก็เลยต้องกลายเป็นนกบุซึ่งร้องทีหันซ้ายร้องทีหันขวา แล้วคงต้องเป็นแบบนี้ไปยันรุ่งเช้าซะแล้ว ในที่สุด พี่กุลก็ล้มตัวลงนอนงอกองอขิงหนุนขาซ้ายของเขาหลับไปอย่างง่ายดาย ส่วนกองทองนั้นก็เอนมาร่างงามมาพิงไหล่ขวาของเขาหลับไปอย่างไม่ค่อยพอใจอะไรนัก พี่กุลเดินเข้าไปที่บ้านญาติปรากฏว่าเจอวินและทอง ซึ่งเป็นลูกของป้าทั้งสองอยู่ในสภาพที่หัวหูแตกยับ ผ้าพันแผล พันจนรอบหัวจำแทบไม่ได้ พี่วินพี่ทองนี่ไปทำอะไรมาเนี่ยหัวที่ได้แตกยับแบบนี้ หญิงสาวถามเสียงดังด้วยการตกใจก็ไม่ยังมาคืนนะสิ แล้วนี่เองมาจากไหนล่ะพี่กุล มาจากบ้านเพื่อนของน้าบัวนะ เมื่อคืนพี่กุลนอนที่นั่นไอพี่วินไม่รู้จักหรอก เฮ้ยแล้วทำไมเองไม่มานอนที่นี่วะ เขามาดึกแล้วล่ะอีกอย่างน้าปูเขาชวนนอนที่นั่น แล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานกับเจ้านั่นล่ะ อย่าไปชิงสุกก่อนหามนะเว้ยเราเป็นผู้หญิงน่ะเสียเปรียบนะ คนอย่างพี่กุลนั้นไม่เคยเสียเปรียบใครง่ายหรอกว่าถ้าพี่สองคนนั่นแหละ ไปไม่ได้กับใครถึงได้หัวหูแตกยับเยินแบบนี้ มึงบอกความจริงมาสิวะ พี่กุลนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวพี่ไก่ทองและเพื่อนอีกสองคนจะเล่าอะไรให้ฟัง เรื่องมันเป็นแบบนี้คือพี่คิดจะแก้แค้นให้เอง ก็เลยไปหลอกขิงไปทำแบบเดียวกับที่เองตามมาทำมาเองนั่นแหละ ที่พี่บินจับขิงไปนะ ใช่ที่ไหนเมื่อไหร่หล่อนถามเสียงเร็วปรือเมื่อคืน หลังที่พวกเองฟ้อนลงมาเสร็จนั่นแหละ พี่ก็สมรอยเข้าไปตอนนั้นเลย โดยหลอกว่าพอเลี้ยงบุญเทิงคูมันของมันเรียก อ๋อพี่คุณนึกออกละ ที่แท้ขิงก็ถูกพี่วินพาไปนี่เอง แล้วเป็นไงบ้างล่ะ ถามอย่างสนใจ ไม่สำเร็จนะสิ ไม่รู้ว่าไอ้หมาตัวไหนมันมาช่วยเอาไว้แล้วซัดพวกพี่สมอบเลยก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ วินพูดไปขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แล้วพี่ทองกับพี่บินบอกป้าศรีว่าไงล่ะ ก็บอกว่าโดนลุมต่อยในงานวัดนะสิ แล้วป้าแกว่าไงบ้างล่ะไม่ว่าไงหรอกก็ด่าเปิงไปตอนนั้นแหละ นี่เป็นคุณ เองช่วยสืบไปพี่ทีว่า ใครที่ไปช่วยขิงน่ะมันเป็นใคร โธ่พี่วิน พี่กุลจะสืบได้ยังไงล่ะ ขนาดพี่อยู่ใกล้ชิด โดนตียังไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วพี่กุลจะรู้เหรอ เอ็งไม่ต้องพูดมากละข้าจะบอกข้อมูลให้ ไอ้คนที่ช่วยขิงเนี่ย มันต้องเป็นคนที่รักใคร่ชอบพอกับมัน ไม่งั้น มันไม่เสี่ยงกับมาช่วยแบบนั้นหรอก แล้วมันใครที่ไหนล่ะจ๊ะ หรือว่าพวกไอ้บุญเทิงนี่แหละ ใจเย็นแล้วฟังข้าต่อ ข้าว่ามันมาด้วยกันสองคนสองคนนี่ก็ต้องรู้ทางหนีทีไล่หลังวัดเป็นอย่างดีด้วย มันถึงจะตามพวกพี่ไปถูกนะ แล้วที่พี่ทองคิดว่า มันเป็นคนแม่ริมไหมจ๊ะ มันก็กำกึ่งนะข้าว่ามันจะต้องเป็นทั้งคนแม่ริมแล้วก็คนที่ฮอดแน่นอนละ แล้วมันจะรู้จักรักใคร่กับขิงได้ยังไง ถ้ามันไม่ใช่คนแม่ริม มันจะตามไปช่วยในทุ่งได้ยังไงเนี่ย สรุปแล้วนี่มันต้องเป็นทั้งคนแม่ริมและคนฮอดด้วย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นพี่จงรักกับน้องปู หล่อน พุ่งขึ้นมาในใจทันที